ดูก็กราบ สวัสดี ชมทุกท่าน ดูกับ ผมนะครับ ผมจะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ครับ เพิ่งจะโหลดมานะครับมาดูกันเลย ไม่รู้ครับ พูดภาษาอะไรไม่เป็นนะครับ นะคะ ก็ อภัยด้วยนะครับ ตัวค้าง อ๋อรูปเมื่อกี้เหรอครับทำได้ไงอะครับ แค่นี้นะครับผมแก้มาลองใช้แอปนี้ อ๋อเออเป็นแบบนี้เหรอครับ ไปคลิปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มา ตัดคลิปไปกัน ก็มาอีกครั้งนะครับเมื่อกี้ก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้น นี้ผมก็จะมา แลก โอ้ย แลกแค่นี้ ครับ